เคล็ดลับสวนทองของอาจารย์สุวัฒน์ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมอาจารย์สุวัฒน์คนเดิม เพิ่มเติมคือความอุ่นใจในสวนทุเรียน วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว แต่พกเคล็ดลับหน้าตาดีที่จะเปลี่ยนสวนทุเรียนของทุกคนให้กลายเป็นเหมืองทอง มาฝากกันครับ เห็นไหมครับว่าสวนที่ดูร่มรื่นแบบนี้ บางทีก็มีความลับที่ต้นไม้พยายามจะบอกเราอยู่ ลองสังเกตดูสิครับ ป้ามาลี เพื่อนบ้านผมบ่นอุบเลยว่า ทุเรียนปีนี้ใบอ่อนบางจน เปราะยอดก็โตช้าเหลือเกิน แถมลูกที่ออกมาก็เริ่มมีรอยแตกให้เห็นซะแล้ว อาการแบบนี้แหละครับ คือการประท้วงของต้นไม้ที่บอกว่าผมขาดแคลเซียมครับ เจ้านาย ถ้าปล่อยไว้เนื้อข้างในจะเป็นโพรงเสียของหมด ไม่ใช่แค่แคลเซียมนะครับ เจ้าเก่ง ลูกชาย ผมยังเจอปัญหาดอกทุเรียนร่วงกราวเป็นฝนเลย แถมลูกที่ติดก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวทรงไม่สวยพอผ่าดูข้างในเนื้อกลับแข็งทื่อ เหมือนไม้ก๊อกซะอย่างนั้น นี่แหละครับ คืออาการขาดโบรอน ตัวแสบที่ทำให้ชาวสวนอย่างเราปวดขมับมานักต่อนัก หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่า ปุ๋ยก็ใส่ยายาก็ฉีดทำไมทุเรียนยังเสีย ปัญหามันอยู่ที่นี่ครับ แร่ธาตุพวกนี้มันเดินทางไปไม่ถึงผล เพราะขาดตัวช่วยพา และตัวช่วยใช้เหมือนเรามีข้าวสาร แต่ไม่มีคนหุง หรือมีรถแต่ไม่มีถนนดีๆให้วิ่งแร่ธาตุเลย กองอยู่แค่ที่รากกับลำต้น ไปไม่ถึงใจกลางผลสักที อย่าเพิ่งถอดใจไปครับ ผมมีไม้ตายมาบอกนั่นคือฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ สูตรเข้มข้นที่รวมพลยอดฝีมือไว้ในขวดเดียว ไม่ว่าจะเป็นกรดฮิวมิก ฟูลวิก กรดอะมิโน จากไข่ ไคโตซาน และธาตุอาหารเสริมครบชุด เปรียบเสมือนอาหารจาน โปรดที่ปรุงมาเพื่อทุเรียนโดยเฉพาะเลยครับ ความลับแรกคือกรดฮิวมิกฟูลวิกครับ พวกเขาคือทางด่วนพิเศษที่จะช่วยพาแร่ธาตุต่างๆ วิ่งปรือ เข้าสู่ต้นทุเรียนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอรถติดที่ปากทางรากอีกต่อไป สารอาหารจะถูกลำเลียงขึ้นไปเลี้ยงยอด และผลได้อย่างทันใจเหมือนส่งพัสดุแบบด่วนพิเศษเลยละครับ ต่อมาคือกรดอะมิโนจากไข่ และไคโตซานสองแรงแข็งขันครับ อะมิโนช่วยเร่งการแบ่งเซลล์ทำให้เนื้อผลแน่นนุ่มฟู ส่วนไคโตซานจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันเสริมผนังเซลล์ให้แข็งแรง ทุเรียนของเราจะได้เปลือกเหนียว ไม่แตกง่ายทนทานต่อโรค และแมลงได้ดีเยี่ยม ยังไม่หมดนะครับ เรายังมีธาตุอาหารเสริมอย่างแมกนีเซียม และซิงค์ที่ช่วยให้ใบเขียวเข้ม สังเคราะห์แสงเก่ง และมีจุลินทรีย์ ตัวดีที่ช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุยทำให้รากทุเรียนขยันหากิน ดูดซึมสารอาหารได้เก่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้น่ะ หรือครับ ดูนี่สิ ดอกติดดีไม่มีร่วงทรงลูกสวยได้ สัดส่วนเปลือกเขียวแข็งแรง ไม่มีรอยแตก และพอลองผ่าดู โอ้โห เนื้อแน่นหอมฟุ้งสีเหลืองทอง สวยงามระดับพรีเมียม เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ ใครเห็นก็อยากจอง ใครชิมก็อยากซื้อ ความสำเร็จในสวนทุเรียนไม่ใช่เรื่องไกลตัว แค่เราเข้าใจและเลือกใช้ตัวช่วยที่ถูกต้อง ฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ คือคำตอบที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลอง แล้วคุณจะรู้ว่าการเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเกรดพรีเมียมนั้น สร้างความสุขและรอยยิ้มให้ครอบครัวได้ขนาดไหน มาสร้างอนาคตทองไปด้วยกันนะครับ